สวัสดีครับ คุณยังอยู่กับช่องทศกัณฐ์รามสูรนะครับพี่น้องเอ้ย ก็จะทำมาหากินฝนก็ตกลงมาซะงั้น หมูปิ้งที่เก่าละพี่น้องเอ้ย
โดนกิน
หมูปิ้ง สูตรโบราณสูตรคุณยาย
ใส่เพลง
หมูปิ้งแซ่บๆมาแล้วครับมาแล้ว
หมูเด็ด ห้า
เสื้อผ้าคุณไม่มีอ่ะวันนี้เสื้อแม่ก็ไม่มี
ซักไปหมดแล้ว
มันก็เหลือแต่เสื้อแล้วก็เสื้อผ้าผมอย่างเดียวอะไรกันนะ
น้ำซักเก็บไปเลย อาบมันไปเลย
ปั่นอยู่แล้ว
จับหัวให้พ่อเด็กขึ้นไปอาบน้ำมาซักที่โรงเรียนไปเลยไม่ต้องมานั่งห่วงยาย
ไอ้สองตัวก็ซักมาแล้ว
ซักให้เลย ไม่ได้ตากตากก็ยังไม่รู้เลย ไม่ตากก็ยัง
ไม่ได้ดูอะดิ
พ่ออยู่ในเครื่องอบไหมไม่ตากแล้วไม่ได้ตากแล้ว
ไม่ได้ดูอีกแล้ว
ว่า
ลงมาก่อน
จะไปดูอะไร
ก็ลงมาก่อนอาบน้ำเสร็จก็ลงมานี่ คิดว่าวันนี้ฝนยังไงก็ตกไงก็ต้องลงมาช่วยอ่ะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหลือเอกเหลือเอกห้าไม้ ห้าไม้ครบ
แต่ถามว่ามันเย็นไหมมันก็เย็นนะแม่
แต่พออารมณ์มาพอมันฟันสั่นเป็นฝุ่นเข้าตา นะ เอาละเดี๋ยวนี้จะครบแล้วต่อไปก็คือเขาสั่งที่ไม้ยาวเลยจะได้ใส่เป็นยาว สี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด
คิวยาวนะจ๊ะคิวยาวนะจ๊ะแปดสิบไม้แปดสิบห้าไม้
สิบเอ็ดแล้ว ห้าไม้
แถมอีกแปดไม้
ยาวตก ฝั่งเนี้ย มันเริ่มมันเริ่มเล็กแรงเลยเลยเล็กใหญ่เลย เล็กใหญ่ที่เปียกหัวเนี่ย นี่เป็นหวัดอยู่หนักกว่าเดิมร่มมาตามโอ้เดี๋ยวแดดมันคานร่มเดี๋ยวลมพัดไม่อยู่ เป็นหัว
ล่มเหรอแม่
เป็นหวัดอยู่เต็มเลย หนวดมาใส่ เรา
คนเหล็ก
โอ้คนตรงนี้เราไปอีกสามสิบไม้เราจะย่างตัวให้เตาสามสิบไม้ ทีนี้แล้ว
ไฟมันไม่แรงหรือเปล่าแม่
ไหนที่เติมเนี่ยจะมาแล้วเติมกลับไม่ได้กลับมา นี่ค่ะดีห้าไม้ครบสิบห้าไม้ คือสิบห้าไม้มีข้าวเหนียวไหม
สิบห้าไม้ข้าวเหนียวสอง
พออยู่ป่วยแล้วนี่เองเป็นหวัดนี่แหละ โอ้ย
ไอ้ไอ้ปล่อยปล่อยแล้วตัวดี
ได้แล้วเดี๋ยวกินให้ครบแล้วเรา
เอาไฟลุกไฟลุก
มีใจครบแล้วสายห้าไม้
ไฟลุกไฟแรงก็ยากไม่แรงก็ไม่สุก
มาแล้วให้หายยาเดี๋ยวยาที่หลังที่ทางบอก ลืมมาไว้ เก็บไว้แล้วไม่ตามไม่ได้อ่านไม่ได้โทรมาทีแม่หมูมันยังหมดแล้วลูกค้าสั่งไม่ทัน ให้เขาโทรกลับ ลูกค้ามันเยอะ ลูกค้าตรงนี้ตรงนี้ทำสวยเต็มกว่าจะได้กลับบ้านสามสี่ทุ่มชอบเข้ามืดๆอ่ะนึกออกไหม อ่ามันอยู่เสริมคลินิกเสริมความงามอยู่ตรงใกล้ๆแล้วที่ผม
อืมอืม
โอ้ย
หมูปิ้งจ้าหมูปิ้
เหนื่อยเพราะมันมันมันต้องช่วยหมอด้วย
ง
เพราะมันเรียนผู้ช่วยมันเรียนพยาบาล
หมูปิ้งมาละห้าบาทจ้ามาละห้าบาท
ต้องช่วยเอสะเก็ดเจาะเลือดอะไรเพราะว่าคนอื่นทำไม่เป็น นะ ก็ได้โมโหเนี่ยนะ
หมูปิ้งแซ่บๆละลายในปากนะ
บอกด้วย ยา
แม่หลุดซะงั้น
เพราะว่ามียาที่หมอไงยาแก้ปวดอะไรเราต้องรู้ว่าทำไงสองอะไรมันจะมียาแก้ปวดอยู่แล้ว ต้องฉีดผมจะได้ฉีดเท่าไหร่แค่แล้วให้ไง
จะทำมาหากินฝนก็ตกซะงั้น อืมมันหน้าฝนแล้วเนาะห้ามกันไม่ได้ ตกรอบที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมเลย น้ำท่วมบ้านน้ำท่วมซอยเลย
มันเยอะโอ้โห เกแถวๆแล้วเด็กนั่นแหละ จะมีที่เดียวอ่ะใกล้ๆกัน แล้วก็เป็นเพื่อน ทำอยู่ด้วยกันมีเพื่อนก็ไปทำอีกคน มันก็จะได้เยอะหน่อย
อืมหลุดมาจากไหนเนี่ย
เพราะว่าเพื่อนมันได้เพราะคนอื่นไม่ได้แต่นี่ไอ้หนูพูดว่า มันใส่กับก้าไง แต่ใครคนเป็นแผลอะไรมาล้างแผลให้ ดูความวัดความความดันที่ยายมันบ้างอะไรบ้าง เรียนแค่เรียนเท่าไหร่เองที่โคราชก็จบ แล้วสอนหลักสูตรสอนอะไร แล้วก็ให้เรียนกับหมอตัวละตัวเป็นอย่างนี้ จบไปแล้วประกาศแล้วเรียบร้อย มันต้องมีใบไงแล้วเวลาทำงานลำบากคลินิกก็รู้มันจะมีมั้งก็สอบบ้างมีเข้าไป ตำรวจเข้าไปแล้วรอบนึงก็ เสียประกันไป ก็เป็นยาส่งมาจากประเทศนอกนะ แล้วก็มาเป็นก็ เก็บความงามมามีแต่
ถ้าใครอยู่ใกล้ซอยห้าสองก็แวะเวียนมาชิมได้นะครับ
มี ของ
รสชาติโบราณโบราณ กินเดิม แซ่บๆแม่ค้าก็แซ่บนะครับ
ผมรู้มีอะไร ตอนนี้โทรหาพี่บางทีมันไม่ได้รับหรอกงานยุ่งทีเราไลน์ไปกับมันประมาณสองชั่วโมงตอบกลับมา มันมันเยอะ เอาเบอร์พี่ไว้เลย
ฝนตก
ขายแน่นมากพวกค่ำๆอย่างนี้เยอะเลยร้อยไหมฉีดบอท็อก ฉีดตีนกงตีนกา ตัดไม้ตัดไม้แขนไม้แขนไม้จบ แม่นะครบแล้วนี่ดูเขาสามสิบไม้เลยใส่คนละสองไม้นี่น้องสามสิบไม้ อันนี้ข้าวเหนียวสองใช่ไหม
นี่แม่ก็อยู่ในเตานี่แหละ
คนนี้ข้าวเหนียวสองใช่ไหม หายไปไหนไม่ได้เจอกันนานไปไหนมา นะไม่ได้เจอกันนานนี่เนี่ยอะไรนะไม่ได้เจอกันนานนะ